พามาเบิ่งนี่ครับ ข้าวสีชมพู ซื้อมาจากลาซาด้าคือกันครับ100 บาทได้100 เม็ดนะครับ สุดท้ายพอออกมา เปอร์เซ็นต์การเกิดอยู่ประมาณ 30-40% นะครับ ที่ทุกท่านเห็นอยู่นี่ก็บ่แม่นหญ้าเนเปียนะครับ นี่คืออ้อยไข่ครับ ที่มีอยู่3หลุมนะครับ เอาปุ๋ยใส่เรียบร้อย อ้อยไข่มันสิบ่คือเนเปียนะครับอ้อยไข่มันสิคืออ้อยนะครับ ให้เบิ่งลักษณะใบนะครับ ใบนี่ขอบกลางมันสิมีสีขาวนะครับแข็ง นี่คือลักษณะของอ้อยนะครับ นะครับข้างในนี่สิเป็นปลานะครับปลาต้นสะข้าม โฮกนะครับสะข้ามก็เป็นพืชตระกูลทั่วนี่แหละครับนี่มาเบิ่งไกลๆครับ ผู้ใดบ่ใส่กางเกงบุกปลาฟาโดมันเข้าไปนี่ขั้นไข่ใช่ครับ อยากพาไปเบิ่งอยู่ครับนี่ต้นอะโวคาโด ต้นแรกผมงานเข้าไปว่าไรดอกผมบ่มีกางเกง ไปจากบุกปลาฟาดงเข้าไป ต้นแรกนี่พิงเครือตันนะครับ พืชต้นนี้บ่ค่อยทนแดดนะครับเด้อ แดดเผาหอนๆแห้งๆนี่รู้สึกว่ามันสิ ใบมันสิ ค่อนข้างจะอ่อนแอในจักหน่อยนึง ก็อาจจะว่ามันเป็นพืชที่เพิ่งออกมาจากสแลนนะครับถือว่าออกมาจากโรงเพาะชำ ต้นแรกนี่พิงเคอร์ตันต้นที่2ปักคาเนียต้นที่3บูเจ็ต ต้นที่4ปีเตอร์แฮดนะครับต้นที่5 0 A 037นะครับกะปลูกทดลองนะครับศึกษาสายพันธุ์ไป ตัวนี้ก็เป็นแปลงมันเทศครับ มันเทศ ผมเพิ่งรู้ว่ามันเทศนี่เป็นพืชยืนต้นนะครับ ปกติเห็นเขาปลูกนี่มันสีเลื่อยนะครับเลื่อยไปน้ำดินแต่ผมปลูกนี่กลายเป็นพืชยืนต้นไป นะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งนี่ครับ ผมปลูกอันนี้ไว้ ถือว่า เป็นน้ำผู้วันนะครับ อายุเดือนหนึ่ง นี่คือมันพร้าวครับ ใส่ปุ๋ยเอาหุ่นใส่ปุ๋ยเรียบร้อยเลยความหวังนะครับ เพราะว่าความอร่อยของมันนี่อันดับหนึ่งนะครับของ ตระกูลมันแบบนี้นะครับ เหนียวนุ่มหวาน ปลูกไป30ต้นนะครับ อันนี้ก็เห็นบ่ครับ มะขามป้อมยักษ์ครับ ที่นี่ก็เพิ่งปลูกนะครับผมเพิ่งปลูก ไม่ทราบว่าเห็นบ่ เข้าไปไว้แล้วครับหก นี่ ตะขบยักษ์ไร้หนามครับเพิ่งปลูก รอดไม่รอดค่อยว่ากัน ข้างในนี่ของปลูกไร่อยู่ครับ มีโอกาสเนาะ เห็นเป็นหน่วยพุ่นละเดี๋ยวสิผ้ามาเบิง ตัวนี้ก็มะยงชิดครับเดี๋ยวสิซูมให้เบิง นี่คือมะยงชิดพันทูลเก้า สวยสดงดงามเช่นกันครับ น่าจะรอดอยู่ดอก ตายไปก็หลายต้นนะครับเด้อต้นไม้ บางที่ มันอาจจะบ่ได้เกิดน้ำเฮานะครับเกิดจากทางร้านเขา เพาะชำมาบ่ดีเฮาโชคบ่ดีเฮากับ ไปจับเอาต้นมันที่อ่อนแอนะครับ บางที่ ก็เป็นน้ำสภาพอากาศ ของเฮาบ่เอื้ออำนวยต่อการเจริญเติบโตของพืชชนิดนั้นๆนะครับ อันนี้ก็ ไผ่เปาะช่อแฮนะครับ ไผ่ชนิดนี้สิปลูกกันอยู่ทั้ง เมืองน่านนะครับเมืองน่านเมืองเลย เป็นปลูกกันอยู่ทั้งที่สูงเมืองหนาว ผมเดินธุดงค์ไปพอนะครับเขาเห็นเป็นไฮเลยโอ้ยไผ่ยังคืองามแต่ผมว่า <laughs> ใบมันงามไหมครับ โอ้ ผมก็เลยทดลองเอามาปลูกมึงนะครับปรากฏว่า ทางอีสานก็เจริญเติบโตดีครับ น่าจะรวยจังหวัดอุบลนะครับเด้อที่ปลูกอยู่นี่สวนไผ่เพาะฮัก นะครับ ตระกูลของมันนี่ที่มีไผ่เปาะช่อแฮนะครับ ตามมาเบิ่งครับ ตัวนี้ไผ่มันหมูนะครับ ตัวหุ่นกะ ไผ่แม่ตะวอไผ่เปาะสารวินนะครับ ตัวนี้ ไผ่เปาะมันหมู นี่ครับขึ้นนอรุ่นที่2ครับผม อายุกับสีเขาปีหนึ่งละ เป็นไผ่ที่เจริญเติบโตไวนะครับไผ่ตระกูลไผ่เปาะ ของมันสิมีเปาะช่อแฮ เปาะมันหมูเปาะสารวิน หรือเปาะแม่ตะวอแล้วก็ ไผ่มังกร ไผ่มังกรบ่ทันได้มาสะสมนะครับ คนปลูกไผ่นี่ คันผู้ใดแนมเห็นไผ่ว่างามนะครับ คนนั้นที่ อยู่ในขีดอันตรายนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้เจอไผ่ชนิดใดที่ซื้อมาสะสมหมดครับ อันตรายอีหลีนะครับ เปลืองเงินเปลืองทองแห้งนี่วะ อันนี้กับหมกถั่วดินนะครับเด้อปลูกไป ปลูกไปกับหญ้าขึ้นไป หมกถั่วดินกำลังเป็นดอก นะครับ อันนี้ถั่วเมืองไทยนะครับไม่ใช่ถั่วบราซิลดอกสวยสดงดงามนะครับ แต่เราเห็นบ่อละดอกมัน เดี๋ยวผมจะเปิดดอกมันให้เบิ่งงามครับ นี่ ฝนตกใส่พอดีครับแท่งเข็ม ลงดินง่ายๆนะลูกเด้อ นี่ปลูกเมื่อละครับแถวนี้มันหักบ่ได้เอาหุ่น นี่พอผมเพิ่นมาสูบงาให้เมื่อวาน ก็ได้แค่นี้แหละครับผู้เฒ่าเนาะ ต่อไปก็สิเป็นอุโมงค์มอนนะครับเด้อ ตัวนี้มอนเชียงใหม่60ผมปลูกว่าสิเฮ็ดเป็นอุโมงค์ นะครับ ตายไปก็หลายต้น นะครับ เดี๋ยวภาพมาเบิ่งครับ เชียงใหม่60ตัวนี้ก็ เป็น มอนชมพูอิตาลีนะครับ กิ่งพันมา10กว่ากิ่ง เอามาช่ำมาปลูกอะหลอดอยู่3ครับพอได้แนว ข้างในกับดำออดนะครับดำออดตุรกี ต่อไปก็สิเป็น ไวคิงนะครับว่าท่านได้ปลูกดอกแต่ว่าเป็นเพื่อที่เพิ่นไว้นะครับ ไวคิงแล้วก็ ไต้หวันสตรอเบอรี่นี่คือโครงการนะครับเนาะ เหตุเป็นอุโมงค์มอน ผมว่าสวนไผ่เพาะฮักนี่ ผมสิเฮ็ดให้เป็น สวนท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับ พวกมอนนี่ไว้สำหรับบริการลูกค้านะครับเขามากินฟรีนะครับเขามาเด็ดมาชิม นะครับ บ่ว่ากันนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่งปลูกบักฮุงนะครับหมู่บ้านนี่ บักฮุง3สายพันธุ์ ก็จะเป็นพันธุ์ใดเป็นพันธุ์ใดเนี่ยล่ะ ผสมปนเปกันหมด ปลูกไป3แถว1 2 3 4 5 5แถว เอามาปลูก2สายพันธุ์ก่อนนะครับสิมี ไอ้แขกนวลศรีสะเกษนะครับ ต้นมันสีอ่อนแอนะครับ เพราะว่าผมปลูกเพาะซ้ำใส่ถุงไว้ แล้วมันจี้กันทีนี่พอมันจี้กันมันก็ยืดนะครับ ยืดออกหาแสงนะครับ แข่งขันกันยืด มันก็เลยต้นบางนะครับ ก็เบิ่งไปครับสิรอดบ่รอดก็ ค่อยเบิ่งไปเรื่อยๆ ที่เห็นเป็นหลุมดำๆนี่ peanut butter นะครับโอ้ยโมเมน butternut นะครับผมมะอื้อญี่ปุ่น นะปลูกมาได้หามือละ ก็จะเป็นสีหลอดเนื้อสีเฟลกับโอ้โหนะครับ ก็เบิ่งกันไป นะครับ ข้างในกับไผ่กิมซุ่งนะครับผม ถือฝนมากกับนอเพียบ พอได้แกงครับ เป็นพืชสามัญประจำบ้านนะ